สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับวูลแฮมป์ตันคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง ลีดยูไนเต็ดจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี สาม และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอาร์เซนอลจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง นะครับ โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาบียาริวจะพบกับคิโรนาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเอลเช่จะพบกับโอซาซูนาเวลาเที่ยงคืนครึ่งบาร์เซโลนาจะพบกับเกตาเฟ่และเวลาตีสามแอตเลติกบิลเบาจะพบกับเรอัลมาดริดทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซัมโดเรียจะพบกับอูดิเนเซ่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามอนซาจะพบซัสโซโรเวลาเที่ยงคืนสเปเซียจะพบกับโรม่าและเวลาตีสองสี่สิบห้ายูเวนตุสจะพบกับอาตาลันตาทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะพบกับเอาบวกคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโบรุสเซียมึนเช่นกลาดบัคจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีคิลาวินจะพบกับโกนิงเกนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทเวนเต้จะพบอูเทคเฟเยนูร์ดจะพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้าอาเซตอันมาจะพบฟอร์ทูน่าซิททาร์ด โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีมาริติโมจะพบเอสโตรินเวลาตีหนึ่งคาซาปิอาจะพบกิลบินเซนเต้และเวลาตีสามครึ่งฟามาริคาจะพบริโออาร์ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกาซินอันเตปจะพบซิวัสปอร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาเคเซริสปอร์จะพบเบซิกตักอารัญญาสปอร์จะพบคารากุมรุกและเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาไทซันสปอร์จะพบอิสตันบูลสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีกในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการท่าเรือ เอฟ ซี จะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play เวลา สิบแปดนาฬิกาชลบุรี เอฟ ซี จะพบโปลิศเทโร เอฟ ซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี เชียงรายยูไนเต็ดจะพบลำพูนวอริเออร์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางททบห้าและเวลา สิบเก้านาฬิกาสุโขทัย เอฟ ซี จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชัยนาทฮอนบิลจะพบเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะพบสุพรรณบุรี เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีระนองยูไนเต็ดจะพบแพร่ยูไนเต็ดและเวลา สิบเก้านาฬิกาอุดรธานี เอฟ ซี จะพบสมุทรปราการซิตี้ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play ก็จะมีคู่เชียงใหม่ยูไนเต็ดกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่จะถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตเจ็ดด้วยนะครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาซันเดอร์แลนด์จะพบมิดเดิลสโบร โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาเรกาเนสจะพบเรบันเต้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีกาตาเคนาจะพบเตเนริเฟ่สปอร์ติ้งคีคอนจะพบซาลาโกซาเวลาเที่ยงคืนครึ่งอูเอสกาจะพบเรอัลโอเบโดและเวลาตีสามลูโกจะพบกับบียาเรลบี และโปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเบรชชาจะพบกับโฟซิโนเน่นะครับและนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ